คันเร่งไฟฟ้านะครับผมพร้อมเดินหอบ ปิดควันด้วย อันนี้รถ remap ไปจากทางร้านนะครับผม ใส่สองคันคู่กันเลยคันโน้นก็ remap ไป อันนี้ตั้งเดินหอบโรตารี่ไว้นะครับผม เดี๋ยวพาชม หนึ่งจุดเก้า อีกคันหนึ่งครับผม ชมอีกหนึ่งคันครับผมกับ หนึ่งจุดเก้า แต่คันนี้ ผ่านมือถือได้นะครับผม สองคันเลยมาคู่กัน คันเร่งไฟฟ้ามีทุกตัวนะครับ อี ซี ยู dinobox อยากได้แบบไหนสอบถามได้เลย